ครับวันนี้ยกเรื่องหนักๆมาทั้งนั้นนะครับ <laughs> เรื่องแรกเรื่องขององค์กรที่จะมาบริหารจัดการเรื่องน้ำเรื่องที่2วันนี้เรื่องของพรบปรองดองทั้งนี้ทั้งนั้นมาจากวงสัมมนาเหมือนกันครับ มีกระบวนการประชุมระดมความคิดนะครับ เรื่องการปรองดองในพลวัตการเมืองและสังคมไทยพุทธศักราชปี 2555 นะครับทางคอป.นะครับโดยแล้วก็ท่านดร.กิติพงศ์กิติยรักษ์นะครับปลัดกระทรวงยุติธรรมนี่ก็ได้มีการปาฐกถาแล้วก็มีการสัมมนาระดมความคิดกันว่าไอ้กระบวนการปรองดองจะไปอย่างไร นะครับวงเสวนาเหล่านี้เนี่ยก็ทำให้มีข้อสรุปไม่ใช่เป็นข้อสรุปแต่ข้อห่วงใยดีกว่า ข้อห่วงใยอยู่4ข้อนะครับตอนนี้ว่าไอ้กระบวนการปรองดองที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยมันจะเกิดขึ้นไหมมันมี เรื่องที่ละเอียดอ่อนอยู่4เรื่องนะครับเรื่องแรกคือเรื่องแน่นอนนะฮะเรื่องของการแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา112ซึ่งค่อนข้างจะขยายผลไปมากเกินที่ เป็นงานของวิชาการผมว่าใช้อารมณ์กันมากเกินไปครับในระบอบประชาธิปไตยอย่างที่ผมเคยบอกในรายการนี้นะครับต้องยืนยันอยู่เหมือนกันว่าในที่สุดแล้วเนี่ยจะแก้กฎหมายใดต้องผ่านรัฐสภาและตราบใดที่พรรครัฐบาลนะครับคือพรรคเพื่อไทยแล้วก็พรรคประชาธิปัตย์พรรคฝ่ายค้านซึ่งอาจจะพูดกันคนละทีแต่ว่า ค่อนข้างชัดเจนว่าไม่มีการเสนอแก้ไขมาตรา 112 เนี่ยไอ้เรื่องกระบวนการแก้ไขคงจะไม่เกิดขึ้น นะเพราะฉะนั้นตรงนั้นจบไปแต่ในขณะเดียวกันในระดับประชาธิปไตยในระดับที่จะรับฟังความคิดเห็นผมคิดว่าถ้าเกิดพูดกันด้วยหลักวิชาการด้วยเหตุด้วยผลเนี่ย ผมว่าเราต้องฟังกันเหมือนกัน นะครับและผมก็เชื่อว่าคนที่เสนอนั้นเนี่ยไม่ได้ออกนอกกรอบระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นพระประมุขนะครับ ทุกคนยังยืนยันผมว่าวันนี้เนี่ย เกือบ 100% แล้วครับจะมีคนไม่กี่คนนับหัวได้เลยที่ เป็นระบบที่ต่อต้านระบบกษัตริย์เพราะว่าเรายังเชื่อนะครับว่าสถาบันหลักของชาติชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ต้องรักษาไว้ครับ ตรงนี้ไม่มีใครที่ไปแตกต่าง กันในเรื่องของหลักการ นี้สิ่งที่เขาเสนอนั้นเนี่ยอาจจะมีการเสนอซึ่งหลายคนก็เสนอในลักษณะที่เห็นว่ามันจะสร้างความแข็งแกร่งให้กับระบอบ กษัตริย์หรือระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยสถาบันที่เข้มแข็งเราต้องช่วยกันรักษาไว้แต่ข้างล่างต้องเป็นประชาธิปไตยด้วยเหตุด้วยผลนะครับอย่าเป็นประชาธิปไตยด้วยอารมณ์เอาอารมณ์เป็นใหญ่นั้นเรื่องนี้ก็เป็นผมว่าเป็นพื้นฐานของการปรองดองต้องพูดไว้ก่อนแต่แน่นอนนะครับที่คอป.สัมมนามานั้นแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 ยังเป็นเรื่องละเอียดอ่อนเรื่องของการเยียวยาของรัฐบาลมีความไม่ชัดเจนอยู่มีการแย้งอยู่ว่าเยียวยาได้เยียวยาไม่ได้ ตรงนี้เนี่ยก็มีคนพูดเหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมไม่รอให้เปิดเผยข้อเท็จจริงทั้งหมดก่อนแล้วค่อยเริ่มเยียวยาแต่กระบวนการเยียวยานั้นมันเป็นตัวที่เป็น transitional เป็นตัวผ่านเปลี่ยนฮะ การเยียวยานั้นไม่ได้แก้ปัญหานะครับผมยืนยันว่าในความเห็นของผมในการเอาเงินไปให้คนที่เป็นญาติพี่น้องผู้เสียชีวิตเนี่ย ไม่ได้แก้ปัญหาของเขาก็เหมือนกับเอาเงินไปให้คนที่ ถูกน้ำท่วมก็ไม่ได้แก้ปัญหาของเขาแต่มันเป็นการช่วยในเรื่องของความทุกข์ยากมากกว่านะครับส่วนความยุติธรรมนั้นมันต้องเกิดขึ้น นะเพราะฉะนั้นกระบวนการของกฎหมายต้องเดินหน้าใครที่ทำผิดต้องรับผิดใครที่ ถูกกล่าวหาโดยไม่เป็นธรรมก็ต้องเคลียร์ชื่อให้เขาเหล่านี้ต้องเห็นเป็นกระบวนการยุติธรรมที่โปร่งใสและเป็นธรรมด้วย นะไม่อย่างนั้นไม่เกิดขึ้นแต่ผมเห็นด้วยนะครับสำหรับผมเนี่ยผมเห็นว่าต้องมีการเยียวยาเบื้องต้นเสร็จแล้วกระบวนการยุติธรรมต้องเดินหน้าหยุดไม่ได้นะครับการปรองดองจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อความยุติธรรมเกิดขึ้นในสังคม เรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ผมว่ายังมีคนที่พยายามแทรกในเรื่องของเจตนารมณ์ที่ไม่ชัดเจนแต่ว่า ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยถ้าเกิดมันเป็นสสรนะครับมีกระบวนการเลือกสสรขึ้นมาอย่างเต็มที่ นะฮะแล้วก็เป็นตัวแทนประชาชนอย่างเช่นเดียวกับสสร1นะครับตอนที่ร่างรัฐธรรมนูญปี 2540 นั้นเนี่ย ผมว่าไม่น่าจะมีปัญหา แต่ถ้าเกิดเป็นในกระบวนการของรัฐธรรมนูญ 2550 อาจจะมีปัญหาบ้าง ตรงนี้ก็อยู่ที่รัฐบาลด้วยว่ารัฐบาลเองเนี่ยจะต้องเอาให้ชัดเจนนะครับอย่าไปแทรกแซงกระบวนการนี้ให้เป็นเรื่องของตัวแทนประชาชนมาร่างรัฐธรรมนูญจริงๆสุดท้ายครับกรรมาธิการวิสามัญศึกษาแนวทางการปรองดองแห่งชาติที่มีอยู่ในสภาผู้แทนราษฎรตรงนี้เนี่ย คป.หรือคนที่ไปสัมมนาเมื่อวันก่อนมองว่าจะมีการพยายามตรากฎหมายนิรโทษกรรมหรือเปล่าผมคิดว่าสังคมคงยังไม่ยอมรับนะครับผมคิดว่าความยุติธรรมอะไรต่างๆต้องออกมาให้ชัดเจนก่อนนะครับถึงจะมีเรื่องของการนิรโทษกรรมถ้ามีนะครับ ได้นะฮะถ้าเกิดตราบใดที่ข้อเท็จจริงยังไม่เกิดขึ้นข้อเท็จจริงในการที่เกิดว่าอะไรเกิดขึ้นที่วัดปทุมวนารามนะครับอะไรเกิดขึ้นกับ91ชีวิตที่เสียไปในช่วงเมษายนพฤษภาคม 2553 ซึ่งมีทั้งสองฝ่ายนะครับมีเจ้าหน้าที่ของรัฐด้วย12นายแล้วยังมีประชาชนที่ไม่รู้อิโนอิเนอีกหลายคนเนี่ยนะครับตรงนั้นจะทำอย่างไรต้องเอาให้ชัดก่อนฮะต้องเอาให้ชัดก่อนทีนี้ มันจะปรองดองกันได้ไหมท่านผู้ชมบอกเอ๊ะคุณสุรนันท์พูดอย่างนี้มันก็ปรองดองกันไม่ได้ได้ครับ แต่เราต้องใจเย็นๆต้องฟังด้วยเหตุด้วยผลเหมือนกันครับ ทุกอย่างเนี่ยถ้าเกิดเราใช้อารมณ์นะฮะตั้งแต่เรื่องมาตรา 112 เรื่องของรัฐธรรมนูญเรื่องของการเยียวยาเรื่องของการปรองดองต่างๆถ้าใช้อารมณ์กันหรือ ความพยายามที่จะช่วงชิงอำนาจกันทางการเมืองเนี่ยมันไม่จบหรอกครับ ผู้ที่เสียอำนาจก็ต้องเป็นไปตามกติกาครับในระบอบประชาธิปไตยนั้นเมื่อประชาชนเลือกเข้ามาแล้วก็ให้เขาทำงาน นะครับเขาทำงานดีไม่ดีมีกระบวนการตรวจสอบฝ่ายค้านก็ทำหน้าที่ตรวจสอบไปอยู่ในกระบวนการของรัฐสภาใครไม่ดีก็ยื่นถอดถอนนะครับรัฐบาลไม่ดีก็ยื่นถอดถอนในที่สุดแล้วเนี่ย เสียงของประชาชนจะเป็นผู้ตัดสินเพราะไม่ว่าจะเป็นใครนะครับที่อยู่ในกระบวนการประชาธิปไตยทั้งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาล ต้องกลับไปหาประชาชนและอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับอำนาจเป็นของปวงชนชาวไทยตามมาตรา 3 ของรัฐธรรมนูญทุกคนต้องกลับไปตอบคำถามว่าทำไมถึงทำอย่างนั้นอย่างนี้ แล้วผมเชื่อครับผมเชื่อในระบอบประชาธิปไตยผมเชื่อ ว่าคนที่ลงคะแนนเสียงเลือกตั้งนั้นเขาคิดเป็น นะครับคนที่วันนี้เสียอำนาจแล้วคิดว่าจะมาดูถูกประชาชนว่าเขาคิดไม่เป็นผมขอให้เปลี่ยนทัศนคตินี้ซะทุกคนคิดเป็นครับแล้วในที่สุดแล้วเขาก็จะหย่อนบัตรแล้วก็ตัดสินใจได้นะครับแน่นอนกระบวนการเลือกตั้งต้องทำให้โปร่งใสเป็นธรรมมากขึ้น ผมเห็นด้วยแต่อย่าดูถูกประชาชนครับและนั่นก็คือถอดสลักข่าวในช่วงที่2นะครับช่วงหน้าไปดูเรื่องของภาคใต้กันนิดแล้วก็ข่าวต่างประเทศครับ
สนับสนุนรายการโดย ปตท.พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย และ www.bangkokvoice.com